สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกท่านครับ ตึกแก๊งมาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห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 โยเกิร์ต คักบรันเจโยเกิร์ตฮะ วะละวะละเอาชนอย่างเดียว เอามุดมุดอย่างเดียว มุดอย่างเดียวชนอย่างเดียว พี่เสือไปไหนพี่เสือฮะ พี่เสือไปไหน ฮะไปไปไป ไปไปไปมา มาไปมาไปไปไปเร็ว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 วะวะโอ้ยโอ้ยคึกคึก คึกคักเลยคึกคักเลย ไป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  เอาเอาเอา เอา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 จะวิ่งไปทางไหนจะวิ่งไปทางไหนเอาดูสองจ้ำ เร็ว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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  คึกใจคึกใจ คึกใจเลยคึกใจเลย โอ้ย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  อันนี้เป็นอะไรเนี่ยคึกคักจังเลยอ่ะฮะแต่เช้ามืดเลยคุณโป้ สิงโตมาทางนี้เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว อึบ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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกหน้าเลยออกหน้าเลย เฮ้ยละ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  โอ้โหวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ ไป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  อันนี้คึกคักเป็นพิเศษเลย โอ้โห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  แหมถ้าวิ่งเขาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป๋แล้วนะครับ FC ครับ เริ่มคล่องตัวมากเลยเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ได้อาหารเปียกอาหารกระป๋องที่ FC ส่งมาให้ รู้สึกว่าปีโป้เดี๋ยวนี้ ทะมัดทะแมนขึ้นเยอะเลย อ้าวหนึ่งจังช้ำ เฮ้ยละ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  เฮ้ยละเฮ้ยละเฮ้ยละไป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 ให้สุดไปให้สุด มามา มามา ไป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 เฮ้ยละเฮ้ยละโอ้โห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  เอามีเลี้ยวมีเลี้ยวมีเลี้ยว มีเลี้ยวครับมีเลี้ยว ไป ไปทางโน้นเราว่าไปได้มันเดี๋ยวจะลงทุ่งเดี๋ยวเลอะ ว่าล่ะว่าล่ะมาฮะ มามามา มาแล้วหนุ่มใหญ่มาแล้วครับหนุ่มใหญ่มาแล้วครับ ไปไปไปวิ่ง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  รุ่นน้องเขาไปไหนเราไม่รู้น่ะเมื่อกี้ วิ่งลงทุ่งนาไปแล้ว พ่อไม่ตามแล้วเลอะ ไปมามา เร็ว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  อ่ะไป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 วิ่ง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  วิ่งปีโป้ไปไหนแล้วไม่รู้น่ะเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดอะแก๊งมาแล้วครับนั่นว่าแล้วไหมล่ะ เปอะปะอีกละ ไปลุยน้ำหมอก โอ้ยโอ้ยอะไรอะมอมแมมอย่างเงี้ย ฮะ คุณชาย ทำไมท่านเพิ่งทำตัวอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมคุณชายทำตัวแบบเนี้ย ดีนะไม่มีเลอะขี้โคลนอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอา ไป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  ไปต่อไปต่อ เอาไปไหนล่ะเอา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  บุยบุยเอาโอ้ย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  ไอ้วันนี้คึกอย่างเดียวเลยวันนี้ วันนี้คึกคักเป็นตะนายเลย วันนี้คึกคักคึกคักเป็นพิเศษเลย ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้กับเด็กๆทุกๆชีวิตด้วยนะครับ เร็วๆ ไปแล้วเดอะแก๊งไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับ